วิธีสร้างและใช้งานคีย์ลัดข้อความ Quick Text วิธีการส่งข้อความ 1. เลือกเมนูคำใช้บ่อย 2. เลือกข้อความที่ต้องการส่ง จากนั้นข้อความจะแสดงในช่องแชท 3. กดปุ่ม ส่งข้อความ เพียงเท่านี้ก็ตอบแชทง่ายไม่มีสะดุด วิธีการเพิ่มและแก้ไขข้อความ 1. เลือกเมนูคำใช้บ่อย 2. กดเพิ่มข้อความใหม่ 3. พิมพ์ข้อความที่ต้องการสูงสุดประโยคละ 300 ตัวอักษร 4. กดเพิ่มข้อความ และหากต้องการแก้ไขหรือลบข้อความที่สร้างไว้ กดแก้ไขข้อความ จากนั้นแก้ไขข้อความและกดยืนยันแก้ไข ระบบจะบันทึกข้อมูลใหม่ เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างข้อความที่ใช้บ่อยได้แล้ว
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจในมือคุณ